สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้เพื่อนเราให้มารีวิว อันนี้ของสแตมมี่นะคะ มี YouTube ชื่อว่าท่านแตมนะคะ ของสแตมมี่ อันนี้ของเพื่อนเราชื่อว่าการ์ตูน การ์ตูนชื่อช่องชื่ออะไรไม่รู้ การ์ตูนให้เรามารีวิว เราจะแกะของสแตมกันก่อน มีแบบนี้ ก็จะมีสัตว์ของสแตมสแตมว่าอยากได้หมียำอะไรเนี่ย หนู แล้วก็ คาปิบาร่า
ตัดวันอาทิตย์ดีกว่าเว้ย
อ่ะ ไก่
อืม
ที่ไม่อยากได้มากที่สุดก็คือแมว มา แกะกัน แกะกันทุกคน นี่
อืม วันจันทร์แล้วเว้ย วันนี้วันอะไรแล้ววะ
เมื่อวานวันจันทร์
วันนี้วันอังคารละ
นี่นะทุกคนได้แมว อุ้ยเราไม่อยากได้แมวเลยอะแมวเพื่อนเราวาดนะคะ นี่แมว ต่อไปของการ์ตูนนะคะ ของการ์ตูนก็ ไม่รู้อะว่ามีตัวอะไรบ้างอะ แกะกัน อาจจะได้ทุกตัว จะเอา อันนี้ออกมาก่อน อุ้ยคิตตี้ทุกคน เห็นกันยัง เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม นี่นะทุกคน นี่ทุกคน เพื่อนเราวาดให้นะคะ ก็จะเป็น อันนี้ตัวของที่การ์ตูนวาด โคตรสวยเลยทุกคน สาวน้อย Powerpuff Girl นะคะ เราไม่รู้เหมือนกันว่าชื่ออะไรนะคะ อันนี้ก็ คือมันก็จะมีเยอะหน่อย อันนี้ของแจมกับการ์ตูน ของการ์ตูนจะ ตัวใหญ่ฝา ก็คือถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย